ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง ผมต้องบอกนะว่า ประเด็นที่เดี๋ยวนี้มีการร้องเรียนผ่านโซเชียล มันสามารถจะระบาย
ค่ะ
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยต้องรอติดต่อมาถึงสื่อนะ
อืม
หวังใจนำเสนอข่าว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ท่านทำของท่าน
ค่ะ
สื่อจะวิ่งไปหา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กรณีของจะเรียกว่าอะไร
ไอดอลวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์อะ
ไอดอล
เมื่อวานนี้อาจารย์เจตก่อนเลย เหมือนรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
คือต้องรีบบอกเลยนะ
อาจารย์เจตต้องเข้าไปเขียนเลยบอก คืออาจารย์เข้าไปเขียนในโพสต์ของมติชนออนไลน์อะค่ะ บอกไม่ใช่ผมนะครับ คือมติชนออนไลน์เขาก็จะโพสต์มันเป็นพาดหัวว่าสาวโพสต์เตือนภัย ไอดอลวิทยาศาสตร์ทำใจพัง วอนองค์กรสอบจริยธรรมหวังสังคมให้บทเรียน อาจารย์เจตเข้าไปเขียนไม่ใช่ผมนะครับ
และอีกเยอะเลย
หมอแลบแพนด้าก็เช่นเดียวกันค่ะ
นักเทคนิคการแพทย์
หมอแลบบอกผมก็ไม่เกี่ยวนะครับ
มีอีกไหม
มีเพจดราม่าแอดดิกที่เขารวบรวมมาค่ะ แล้วก็บอกว่า อาจารย์เจตบอกไม่ใช่ผมนะครับ แล้วใครหว่าที่เขาพูดถึง
นั่นเยอะเลย
แล้วหมอแลบก็บอกว่าผมไม่เกี่ยว คือเพจ
นักวิทยาศาสตร์อ่ะ
ออกตัวกันพรึบเลยอะค่ะ เรียกว่าอย่างนั้นนะเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าที่มาที่ไปน้องไบร์ททบทวนอีกทีซอจะสรุปได้ใช่ไหม
ค่ะ
คือ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดได้แล้วล่ะ เพราะเจ้าตัวมาชี้แจงใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ข้อกล่าวหาของหญิงคนหนึ่งโพสต์ว่ายังไงนะ
ว่าไอดอลวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมคือคุกคามทั้งร่างกายและจิตใจ โดยไล่เลียงว่าคิดอยู่นานว่าจะโพสต์ดีไหม แต่พอได้รวบรวมว่ามีผู้หญิงโดนแบบเดียวกับเธอหลายๆคนเนี่ย เธอก็เลยคิดว่าเธอพูดดีกว่า เพราะทุกวันนี้เหมือนกับจมอยู่กับการโทษตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองผิด รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ร้องไห้ทุกวัน จิตใจคือพัง คือเธอบอกว่าเธอน่าจะหนักสุดเพราะเธอทนกับไอดอลคนนี้มานานกว่าคนอื่น เนื่องจากว่าไอดอลคนนี้พูดกับเธอว่า พี่ยอมใจเธอเลย เธอเป็นเด็กที่อดทนกับพี่ได้นานที่สุดตั้งแต่พี่เคยเจอมา
หมายถึงรู้ตัวแล้วก็ทำแล้วก็บอกว่ายอมใจเธอเลย
เธออดทนกับพี่ได้นานที่สุดตั้งแต่ที่พี่เคยเจอมาเท่ากับว่าเธอเนี่ยคือเหมือนกับทนนานสุดนานกว่าเคสอื่นๆ
แล้ว
แล้วเธอก็เล่าเรื่องอะนะคะ
ไหน
ลักษณะที่โดนทำก็คือ ถ้าเป็นทาง จิตใจก็คือ ต่อว่าด่าทอว่าให้อาย ซึ่งคนที่โดนว่าเนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นก็จะรู้สึกว่าถูกลดทอนศักดิ์ศรีถูกด้อยค่าความเป็นมนุษย์ ถูกทำลาย identity หรือว่าอัตลักษณ์ของตัวเองเหมือนกับเขาว่าจนเรารู้สึกไม่เหลือความเป็นคนเลยอะค่ะ ประมาณนั้นนะ อันนี้คือที่เธอแชร์มาหลากหลายหลายคนที่โดนรวมถึงตัว
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาบอกด่ามาเถอะอะไรประมาณนั้น
เธอด้วย แล้วเธอก็บอกว่าแล้วบางคนนอกจากจิตใจเนี่ยคือโดนทางร่างกายด้วยค่ะ บางทีแบบ คือทักไปจีบทักไปหาโทรมาตอนกลางคืนทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอเพิ่งมารู้ว่าคนอื่นน่ะโดนแบบเดียวกันแล้วก็เลยถามเขาเลยถามไอดอลคนนี้
อ่า
ว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
น้องชี้ไปข้างหน้า
<laughs> เรื่องจริงหรือเปล่าคุณทำจริงไหม
ชี้ไปข้างโน้นก็ได้
คุณทำจริงไหมอ่ะตรงนี้ไม่มีคนไม่งั้นชี้ทางนี้โดนพี่ตั้มอีก
เออ เออ
<laughs> บอกว่าคุณทำจริงไหมแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมาจนกระทั่งโพสต์ดีกว่าเพราะอยากจะเตือนว่าคนคนนี้มาในรูปแบบของไอดอล
อืม
เป็นคนฉลาดเป็นคนมีชื่อเสียงน่าเชื่อถือพูดจาน่าฟังมีหลักการ
เออ
แม้แต่เด็กโอลิมปิกหรือคนในระดับ PhD ป.เอกเนี่ยอาจารย์หลายๆคนก็ยังมองไม่ออก
อืม
รู้ตัวอีกทีก็คือโดนเขาเล่นงานแล้ว
อืม
จิตใจพังแล้ว
อืม
แล้วก็ย้ำว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ทีนี้ในมุมของน้องผู้หญิงคนนี้ที่เล่าบอกว่า คือยังไม่ได้เจอเคสที่ถึงขั้นถูกไอดอลคนนี้ข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศแต่เธอก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ยังไม่เจอไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มี
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าเคยเจอเคสหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงอาการเหมือนเธอเลยคือกลายเป็นเขาเรียก PTSD อาการก็คือปากสั่นตัวสั่นแล้วก็เหมือนกับพอเราโดนว่าหรือโดนแบบ
หมายถึงคนอื่นโดน
ใช่แล้วเธอก็เคยโดนแล้วเธอก็อาการแบบนี้ค่ะปากสั่นตัวสั่นแล้วก็พูดประมาณว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ด่าจน อืม
ตอนที่เหมือนเขากระหน่ำกระหน่ำโทรมาแล้วบอกผู้หญิงบางคนเนี่ยต้องหนีบางคนก็กลัวเขาจนมันกลายเป็นฝันร้ายไปเลยตลอดชีวิต
แล้วสรุปว่า
รู้จักสนิทสนมกับไอดอลคนนี้มานานและรู้ว่าเขาค่อนข้างจะรู้กฎหมายมันน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาไม่เคยเกรงกลัวเลยเวลาเขาทำเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าไม่ได้อยากให้เขาติดคุกนะแค่อยากให้สังคมให้บทเรียนกับเขาอยากให้หลายๆองค์กรตรวจสอบพฤติกรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ชายคนนี้
อืม
ที่เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์เป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์วางตัวไม่เหมาะสม ระหว่างการเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์คุกคามทางเพศ
คุกคามเลยเหรอ
จิตใจเธอบอกอย่างนั้นค่ะควบคุมหลอกใช้ด่าทอด้วยคำหยาบคายไม่เว้นแม้แต่เด็กและผู้หญิง
อืม เพราะว่านี้ หลังจากนักวิทย์ว้าวุ่นกันทั้งวงการ
ค่ะ
ปรากฏ The Standard
ค่ะ
เผยแพร่แถลงการ ยุติและระงับการเผยแพร่รายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์
นี่คือชื่อรายการที่ออกอากาศอยู่ที่ช่อง The Standard และ ไอดอลวิทยาศาสตร์คนนี้ก็คืออยู่ในรายการนี้ด้วยอะค่ะ The Standard ก็เลยบอกคือมีจริงๆมีพิธีกรคู่ด้วยเป็นผู้หญิงอะค่ะ
รายการนี้ กับหญิง
The Standard ก็เลยมีข้อสรุปว่าขอยุติการเผยแพร่รายการนี้มีผลทันทีระงับการเผยแพร่เนื้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลนี้ทุกช่องทางมีผลย้อนหลังมาจนถึงปัจจุบันและยุติการร่วมงานกับบุคคลนี้แล้วก็บอกว่าพนักงานของ The Standard ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยบริษัทให้ความสำคัญเรื่องจิตใจ
จะมีการเยียวยา
จะเยียวยาค่ะแล้วก็ถ้ามีประเด็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายบริษัทก็พร้อมจะให้ความร่วมมือตามกระบวนการ
ขณะที่พิธีกรร่วมกันเนี่ย คุณฟางอ่ะ
ค่ะ คุณฟางเธอก็แจ้งขอยุติบทบาท co-host ในรายการนี้นะคะรายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์เนี่ยพร้อมกับยุติรายการนี้ตามแนวทางของ The Standard เลย
แล้วก็แสดงความชื่นชมความกล้าหาญ
ของผู้เสียหาย
ของคนที่ออกมาพูด
ก็คือของน้องผู้หญิงที่โพสต์เมื่อครู่นี้ค่ะที่ออกมาสื่อสารถึงประสบการณ์การกระทำที่ไม่ถูกต้องคุณฟางเนี่ยบอกว่าขอขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกๆคนด้วย ขออภัยต่อไปจากนี้จะไม่มีรายการนี้แล้วบอก community ใดๆ community ของใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์มันเป็นคุณค่าตลอด การได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้เสมอมา
อ่ะให้ความเป็นธรรม ป๋องแปงก็โพสต์ชี้แจงน้องไบรท์
คุณป๋องแปงหรือคุณอาจวรงค์จันทมาศก็คือผู้ที่ถูกกล่าวหาในกรณีนี้เนี่ยแหละค่ะก็โพสต์ชี้แจงนะคะคือมันกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนเหมือนออกมา call out เรื่องนี้ค่ะ
Call out
ก็เลยเป็นที่พูดจากันในโลกออนไลน์ คุณป๋องแปงก็บอกว่าเนื่องด้วยเหตุการณ์ call out มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้สืบเนื่องจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผมเป็นเหตุให้เกิดผลกระทบออกไปในวงกว้างทั้งสังคมออนไลน์และสังคมรอบตัวผมขณะนี้ขอใช้ช่องทางนี้อธิบาย ผมก็แค่คนคนหนึ่งมีข้อดีข้อเสียมีความบกพร่องในเรื่องต่างๆสิ่งที่ผมตระหนักได้ในวินาทีนี้ก็คือคำพูดของผมเองมันส่งผลกระทบกับคนอื่นมากๆผมเป็นคนพูดจาไม่ดีเวลาผมใช้อารมณ์หรือด่าทอใครผมมักจะใช้คำพูดที่รุนแรงมาก มากเกินไปจริงๆแม้จะรู้ว่ามันทำให้คนฟังรู้สึกแย่แต่ผมไม่ได้ตระหนักว่ามันจะทำให้คนฟังรู้สึกถูกลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ถูกทำลายตัวตนหรืออัตลักษณ์ของคนคนนั้นจนทำให้รู้สึกไม่เหลือความเป็นคนจนสิ่งที่ผมทำมาตลอดกลับมาสะท้อนและส่งผลกับตัวผมเองในวันนี้
พูดง่ายๆคือโดนถล่มจนสำนึกไม่ทันน่ะ
บอกหลายคนรอบตัวผมก็เป็นห่วงผมให้กำลังใจปลอบผมแล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ผมยืนยันผมรู้ดีว่าสิ่งเลวร้ายเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริงส่งผลกับคนอื่นจริงและผมต้องยอมรับผลของมันให้ได้ รู้ว่าการขอโทษอาจจะไม่ได้ช่วยให้หลายๆคนที่ผมเคยพูดจาทำร้ายจิตใจกลับมารู้สึกดีขึ้นได้แต่ผมก็หวังว่าเขาเหล่านั้นจะรับรู้ว่าผมได้รับผลจากสิ่งที่ผมทำแล้ว
แล้วก็ขอโทษไปถึงสังคมด้วยที่เคยตั้งความหวังไว้กับคนอย่างผม
ค่ะ
แต่ถูกผมเองนี่แหละทำลายความหวังเหล่านั้น ขอโทษ และที่ไม่สามารถปล่อยให้เงียบหายก็คือข้อกล่าวหาเนี่ยน้องไบรท์
พฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศลวนลามข่มขืนกระทำชำเราขอยืนยันตรงนี้ว่าผมไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับใครทั้งสิ้นและไม่เคยกระทำเช่นนั้นกับใคร แต่ผมก็ยอมรับครับว่าที่ผ่านมาผมก็ชอบใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสม หรือมีพฤติกรรมที่ชวนให้เข้าใจไปในทางที่ว่าผมกำลังจีบ หรือกำลังชอบพอใครหลายๆคนไปบ้าง แม้ระยะหลังๆมันก็ค่อยๆลดลงตามคุณวุฒิและวัยวุฒิของเรา
ก็ใช้โอกาสนี้ขอโทษแล้วยืนว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหม
ค่ะ
ตระหนักรู้แล้วว่าตัวผมเอง ถึงผลกระทบกับสิ่งเหล่านี้อย่างจริงจังใช่ไหม
มันมี แล้วก็ต้องสูญเสียงานที่ผมรักสูญเสียคนใกล้ตัวหลายคนที่รับมันไม่ได้สูญเสียโอกาสหลายอย่างในชีวิตรับรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีว่ามันเทียบไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่บรรดาคนเหล่านั้นเคยสูญเสียเพราะคำพูดของผม
ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง พอจะให้อภัยได้ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามลองแลกเปลี่ยนกันท่านผู้ชมแต่มันก็เป็นเรื่องสะท้อน เรื่องมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว ไม่ว่าจะในแง่ของพฤติกรรมการกระทำในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แล้วยุคสมัยปัจจุบันมันมีเรื่องของโซเชียลใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ไม่ต้องรอ กล้าที่จะออกมา call out หรือเขียนเล่าเรื่อง และถ้ามีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ผมก็จะว่าน้องเขาก็ต้องมีพอสมควรนะ เพราะ มันเป็นข้อกล่าวหาอยู่เหมือนกันแต่สุดท้าย เจ้าตัวออกมารับ แต่ปฏิเสธบางส่วนถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ